พาไปดูอีกหนึ่งความช่วยเหลือค่ะคุณผู้ชมคะพ่อเมืองจังหวัดพิจิตรนะคะเขาได้มีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณยายค่ะ อายุ 77 ปีแล้วนะคะ มีชีวิตที่ยากลำบาก อาศัยอยู่ในบ้านที่เก่าแล้วก็ผุพังนะคะ การช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะนายไพบูลย์ ณ บุตรจอม พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือนางสาวสมบูรณ์จันทาธรอายุ 77 ปีนะคะ เป็นเจ้าของบ้านเลขที่ 77 หมู่ที่ 5 บ้านเขาลวก ตำบลวังหลุม อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้อาศัยอยู่ตามลำพังเพียงคนเดียวนะคะ ในบ้านไม้ที่มีความทรุดโทรมนะคะ ปลวกกัดกินจนไม่เหลือเป็นสภาพบ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ
เนี่ยฮะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านบุกเข้าไปดูในบ้านนะฮะไปดูสภาพความเป็นอยู่ของคุณยายนะฮะท่านก็มอบเงินช่วยเหลือครับจำนวน 50,000 บาท แล้วก็เงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก อันนี้เป็นงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรนะฮะอีกจำนวน 3,000 บาท ทางนี้ทางด้านของหน่วยงานเองเนี่ยก็ ร่วมกับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังหลุมนะฮะเขาบอกว่าดูงบประมาณแล้วน่าจะเพียงพอก็เตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณยายสมบูรณ์
ค่ะ
โดยอยู่ในพื้นที่ของ นางบังออนรักเรืองในเพื่อนบ้านนะฮะเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคุณยายนั่นเอง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือมันไม่ใช่บ้านแล้วจริงๆ
ครับ
ท่านผู้ว่าก็ได้เล็งเห็นแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อันตรายมากๆ เพราะคุณยายเนี่ยอยู่ลำพังอาศัยอยู่คนเดียวด้วย ถ้าเกิดช่วงของฤดูฝนฝนฟ้ามาอะไรแบบนี้พัดมาทีเดียวไปเลยนะคะ
ครับ
สภาพนี้
หนึ่งในปัจจัย 4 ที่สำคัญบนความจำเป็นพื้นฐานของมนุษย์นะฮะก็คือที่อยู่อาศัยนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีงบประมาณอยู่นะสามารถดำเนินการได้ก็เดี๋ยวคงจะมีบ้านใหม่ให้กับคุณยายแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่คุณยายก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ยินดีกับคุณยายด้วยค่ะ